สวัสดี สมาชิกทุกท่านครับ ตอนเย็นหลังเลิกเรียนนะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับขึ้นแปดค่ำ ผมก็ได้ไปซื้อต้นยางนานะครับมาปลูกในวันพระ นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ และก็เพื่อสร้างป่าสร้างแหล่งอาหาร ในอนาคตนะครับสร้างที่อยู่อาศัยนะครับก็สร้างเป็น ป่าเห็ดด้วยครับ ทีนี้การเลือกต้นยางนามาปลูกนะครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ ที่ได้ปลูกต้นยางนามา หลายๆปีนะครับ ในการเลือกต้นยางนานะครับก็คือเราต้องเลือกต้น ที่มันมีขนาดใหญ่นะครับ โคนใหญ่นะครับลำต้นใหญ่แล้วก็สูงนะครับมันถึงจะรอดนะครับ ถ้าเราไปเลือกต้นเล็กๆนะครับนะมาดูใกล้ครับสมาชิกครับ นี่ครับนี่คือลำต้นใหญ่นะครับนี่ต้นพวกนี้ นะครับ ลำต้นใหญ่นะครับ ลำต้นขนาดใหญ่ต้นสูงยาวนะครับ คือต้นพวกนี้มันจะมีโอกาสรอด เมื่อเราไปปลูกนะครับเพราะว่ามันต้นโตแล้วนะครับ ก็จะทนแล้งได้ดีครับต้นใหญ่ครับลำต้นใหญ่โตสวยงามครับ ต้นพวกนี้ผมจะเรียกว่าเป็นต้นไม้ กรรมกรนะครับ ก็คือมีความแข็งแรงมากนะลำต้นใหญ่โตดีสวยงาม มาดูต้นนี้ครับอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ให้เราดูนะครับ ต้นนี้ ลำต้นก็จะเล็กนะครับเรียวสูงนะครับต้นนี้ ต้นแบบนี้ที่ผมเคยปลูกก็คือมันจะ ไม่ค่อยทน แล้งเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากมันต้นเล็กต้นขนาดเล็ก เมื่อฝนทิ้งช่วงนะครับมันแรงนะครับมันก็จะเหี่ยวก็จะตายอย่างรวดเร็วนะครับ ต้นแบบนี้ผมก็เรียกว่าเป็นต้น มันสูงอ่ะมันหุ่นดีนะครับเรียวเล็กก็เป็นต้นนางงามนะครับต้นพวกนี้ ก็จะไม่ค่อยทน แดดร้อนหรือว่าฝนทิ้งช่วงเท่าไหร่เนี่ยต้นแบบนี้ครับเล็กมากๆครับสมาชิกครับ ตอนที่ไปซื้อนะครับก็คือ มันใกล้จะหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับเนื่องจาก เนื่องจากที่ผ่านมาช่วง สองสาม ปีผ่านมานี้นะครับก็มี คนรักต้นไม้นะครับก็คือผมก็พบว่า ผู้คนนะครับเริ่มหันมาปลูกต้นไม้เยอะแล้วนะครับผม ต้นยางนาพวกนี้เนี่ยก็คือคนหันเริ่มหันมาปลูกนะครับ ก็ปลูกไว้เผื่อเป็นร่มเงานะครับเผื่อให้ลูกให้หลานด้วยเผื่อได้กินเห็ดนะครับ ทุกวันนี้ก็เริ่มมีคนมาสนใจมา ปลูกป่ากันเยอะมากครับ ต้นขนาดนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยนะครับต้นขนาดนี้ ต้นพวกนี้ราคาต้นละสิบบาทนะครับทุกวันนี้ถือว่า ราคาถูกนะครับสมาชิกครับราคาถูกมากนะครับ ถ้าเป็นต้นแบบนี้เมื่อ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยต้นขนาดนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาท นะครับยี่สิบบาท ถ้าต้นขนาดนี้เมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะครับก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือสิบบาทนะครับมันก็เป็นราคาที่ พอซื้อนะครับสมาชิกมันต้นใหญ่นะครับก็พอซื้อ อ่าวันวันนี้นะครับก็ผมก็จะพาไปปลูกต้นไม้ ก็คือจะไปพาไปปลูกซ่อมแซมนะครับต้นที่มัน อ่าต้นที่มันตายนะครับ ส่วนมากต้นที่มันตายก็คือมันจะเป็นต้นเล็กๆนะครับลำต้นเรียวๆสูงๆนะครับ ผมก็ได้ ความรู้นะครับในการปลูกต้นไม้มาหลายๆปีก็คือ การปลูกนะครับเราก็ต้องไปเลือกต้นพันธุ์เองนะครับเลือกต้นโตๆโคนต้นนะครับลำต้นใหญ่ๆนะครับมันก็จะมีโอกาสรอด แต่ถ้าเราไปเลือกต้นให้มันเล็กๆนะครับเรียวๆแบบแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้นะครับมันก็โอกาสรอดมันก็ ก็ยากอยู่ครับสมาชิกครับ ถ้าฝนทิ้งช่วงนี้ก็ตายแน่นอนครับ หรือว่าไม่โตนะครับ ทีนี้ต้นยางนาจากประสบการณ์ของผมนะครับก็คือไม่ใช่ไม้ที่จะปลูกได้ตลอดทั้งปีนะครับ เพราะว่าต้นยางนาปลูกปีแรกก็คือมันจะโตช้านะครับ กว่าที่มันจะ โตนะครับกว่าที่มันจะตั้งต้นตั้งตัวได้นะครับก็นานนะครับ ดังนั้นก็คือการปลูกต้นยางนาในปีแรกนะครับ ให้ปลูกต้นฝนเลยนะครับ และก็ไม่ควรจะปลูก หลังจากเดือน หลังจากผ่านวันที่สิบห้าสิงหานะครับก็ก็ไม่ควรปลูกนะครับ ก็คือกว่าที่มันจะตั้งตัวได้กว่าที่มันจะ รากมันจะงอกนะครับมันก็นานนะครับ เนี่ยตอนนี้วันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับกรกฎานะครับผมก็เลยต้องรีบปลูกแล้วครับสมาชิก แต่ถ้าตรงไหนที่มีแหล่งน้ำดีๆนะครับมีระบบแหล่งน้ำดีๆมีน้ำรดตลอดปีนะครับก็ปลูกได้ครับ แต่ถ้าตรงไหนที่ไม่ค่อยมีแหล่งน้ำนะครับก็คือเราก็ต้องปลูกเฉพาะต้นฝนเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู บริเวณที่เราจะปลูกกันครับผม ตรงนี้นะครับสมาชิกครับต้นที่ผม พูดไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับก็คือถ้าต้นยางนานะครับที่มีขนาดเล็กๆนะครับแบบนี้นะครับนี่ นะครับแบบนี้นะครับหรือว่าต้นยาต้น นางามนะครับที่ผมว่านะครับก็คือต้นเดียวเล็กแบบนี้นะครับ โอกาสที่มันจะรอดนะครับก็จะมีน้อยนะครับเมื่อฝนทิ้งช่วงนะครับมันก็จะเหี่ยวเฉา แล้วก็ตายในที่สุดครับ วันนี้ผมก็จะมาปลูกซ่อมนะครับมาปลูกซ่อม นี่ก็เลือกน้องตัวนี้ครับผมเอาต้นนี้นะครับมาใส่ครับ เอาต้นกรรมกรนะครับมา ต้นกรรมกรต้นใหญ่ๆสั้นๆนะครับต้นกรรมกรมาใส่แทนต้น นางงามนะครับ ก็ปลูกอยู่ รอบสระเลยนะครับผม นะก็ปลูกก็มีต้นมะม่วงนะครับแล้วก็สลับระหว่างต้นยางนาก็รอบๆนะครับ ก็ปลูกไว้เผื่อได้ใช้ไม้นะครับหรือเป็น ที่อยู่อาศัยของสัตว์นะครับ พวกมดแดงนะครับ พวกนก หรือไว้ให้เห็ดนะครับ ได้กินเห็ดด้วยนะครับ ต้นยางนามันจะมีเห็ด เห็ดละโงกนะครับ เห็ดเผาะหนังนะครับ หรือว่าเห็ด หน้างัวนะครับ ต่างๆนานา ก็จะนี่ครับ ต้นนี้ก็รอดอยู่นะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นยางต้นยางนา มันก็นะครับ ก็เป็นต้น เหมือนเป็นต้นเรียวๆสูงๆนะครับ แต่ว่ามันก็ก็รอดอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีลำต้นที่ใหญ่นิดนึงครับผม นะครับ ก็เลยรอดนะครับ แต่ถ้าลำต้นเล็กกว่านี้ก็อาจจะตายได้นะครับ สมาชิกครับ คือตรงที่ผมปลูกนะครับ เดี๋ยวปลูกก่อนนะครับ สมาชิกครับ นะครับ บรรยากาศท้องฟ้านะครับ ครึ้มนะครับ เดี๋ยวฝนจะตกก่อนครับผม เดี๋ยวปลูกต้นยางนาก่อนครับ ทุกคนครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามนะครับ คลิป ช่องบ้านเกษตรสร้างรายได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ผม ครับฝนจะตกแล้วครับ เดี๋ยวผมปลูกก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ